สิ่งมีชีวิตที่คอยรับใช้ราชานรกฮาเดส มันได้ถูกสั่งให้เฝ้าหน้าประตูทางลงไปสู่ยมโลก ดวงวิญญาณมากมายเคยผ่านเจ้าสิ่งนี้ไปยังโลกหลังความตาย แต่ทว่าถ้าเกิดมีดวงวิญญาณดวงไหน อยากฝ่าฝืนกฎกลับมายังโลกมนุษย์ เจ้าสัตว์อสูรตัวนี้ก็จะจัดการทำลายดวงวิญญาณนั้นทันที และเจ้าสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่เฝ้าประตูนรก นามของมันก็คือ Cerberus อสูรกายหมาสามหัวตัวนี้นั่นเองครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวบันทึกของโลกในช่อง World Memory กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเจ้าหมาสามหัวร่างยักษ์ตัวนี้ ซึ่งผู้ที่จะสามารถได้เห็นเจ้าสัตว์ร้ายตัวดังกล่าว จะต้องเป็นคนที่ชีวิตดับสูญและกำลังมุ่งหน้าไปสู่ยมโลก โดยที่เรื่องราวของ Cerberus ก็ได้ถูกบันทึกไว้ในตำนานกรีก ในตำนานได้มีการกล่าวไว้ว่า Cerberus เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอำนาจมากๆ เจ้าสิ่งนี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความซื่อสัตย์ต่อราชานรกฮาเดสแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งลักษณะของเจ้า Cerberus ตัวนี้มันก็เป็นหมารูปร่างยักษ์ที่มี 3 หัว มีหางเป็นอสรพิษ และมีกรงเล็บเหมือนกับราชสีห์ Cerberus ได้รับหน้าที่จากราชานรกฮาเดสให้คอยเฝ้าหน้าประตูที่จะมุ่งหน้าไปสู่ยมโลก เจ้าหมาสามหัวจะคอยนำทางดวงวิญญาณที่เดินทางมาถึงที่นี่ ซึ่งถ้าเกิดเป็นดวงวิญญาณทั่วไป Cerberus ก็จะไม่ได้มีพิษสงอะไรมากทว่ากลับกันถ้าเกิดมีดวงวิญญาณที่อยากกลับคืนสู่โลกมนุษย์ เจ้า Cerberus ก็จะทำทุกวิถีทาง เพื่อขัดขวางดวงวิญญาณผู้ฝ่าฝืนกฎดวงนั้น ในยุคโบราณ พวกสุนัขยังไม่ได้ถูกนำมาเป็นสัตว์เลี้ยง พวกมันล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายและอาศัยกันเป็นกลุ่ม มักจะออกหาอาหารตามเศษซากอาหารที่มนุษย์ทิ้งไว้ หรือในบางสายพันธุ์พวกมันก็สามารถออกหาอาหารได้ด้วยตนเอง และจากความกลัวที่มนุษย์เกรงกลัวต่อเจ้าสุนัขพวกนี้ เลยได้ก่อกำเนิดเป็นตำนานของ Cerberus เจ้าหมายักษ์สามหัว แถมจากตำนานที่ผู้คนได้ริเริ่มขึ้นมา ก็ยังได้ออกแบบให้ Cerberus มีรูปร่างลักษณะของสัตว์หลายสายพันธุ์อยู่ ชื่อของ Cerberus นั้นมาจากภาษากรีก อย่างคำว่าเคอร์เบลอสที่แปลว่าลายด่าง และจากความหมายของคำนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม Cerberus ถึงมีลักษณะของสัตว์หลายสายพันธุ์ โดยที่หัวทั้ง 3 ของเจ้าอสูรตัวนี้ ในบางตำนานก็ได้มีความสื่อความหมายถึงอดีต ปัจจุบันและอนาคต ทว่าก็ยังมีคนบางกลุ่มที่เชื่อว่าหัวทั้ง 3 นั้นสื่อถึงการกำเนิด ความเยาว์และความชรา ซึ่งไม่ว่าความหมายของหัวทั้ง 3 จะเป็นแบบไหน มันก็ยังสามารถสื่อความหมายได้อย่างลึกซึ้งเลยนะครับ ลักษณะเด่นของเจ้าหมาสามหัวตัวนี้ ทุกคนก็จะรู้ดีว่ามันเป็นอสูรที่มีสายตาแหลมคมมากๆ แถมถ้าเกิดมีใครได้เผลอสบตากับมันก็จะกลายเป็นหินทันที โดยที่ความสามารถนี้มันก็เหมือนกับเมดูซ่าอสูรอีกตนหนึ่ง นี่ยังไม่รวมถึงคมเขี้ยวและกรงเล็บของเจ้า Cerberus ที่มีความแหลมคมราวกับใบมีด พร้อมที่จะฉีกร่างกายของเหยื่อให้แหลกเป็นชิ้นๆได้ และอีกอย่าง Cerberus ก็ยังมีพิษที่อาบอยู่ทั่วปาก ซึ่งถ้าเกิดพิษนี้ได้หยดลงสู่พื้น ก็จะก่อกำเนิดพืชที่มีชื่อว่า Wolfsbane ขึ้นมา ตัดไปทางด้านบิดาและมารดาของ Cerberus ในส่วนของบิดาผู้ให้กำเนิดเจ้าอสูรสามหัวตัวนี้มีนามว่าไทฟอน ไทฟอนเป็นอสูรมังกรที่มีความแข็งแกร่งมากๆ ไม่แปลกเลยที่ตัวของ Cerberus ผู้เป็นทายาทถึงมีความน่ากลัวและน่าเกรงขามแบบนี้ ต่อมาในส่วนของมารดาของ Cerberus มีนามว่าเอคิดนาซึ่งเอคิดนาก็เป็นอมนุษย์ครึ่งคนครึ่งงู เธอมีร่างกายครึ่งบนเป็นมนุษย์สวยงามมากๆ ทว่าท่อนล่างเธอกลับเป็นงูขนาดใหญ่ ก็เลยทำให้ผู้คนมากมายที่ได้เห็นเธอนั้นต่างมีความหวาดกลัวทั้งนั้น ทั้งคู่ได้ครองรักกันและได้ให้กำเนิดทายาทอสูรมาหลายตน ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Cerberus ไฮดา ออทรัส เนเมีย คิเมล่า หรือแม้กระทั่งสฟิงค์ก็ล้วนแต่เป็นอสูรที่มีพลังอำนาจมหาศาลทั้งนั้น ทว่าโชคไม่ดีเลยที่ลูกๆของพวกเขาได้ถูกวีรบุรุษปลิดชีพไปทั้งนั้น แต่โชคยังดีที่ตัวของ Cerberus ไม่ได้มีโชคชะตาเฉกเช่นกับพี่น้อง เนื่องจากในเรื่องราวของเฮอร์คิวลิส ตัวของเฮอร์คิวลิสได้ถูกใส่ความอยู่หลายอย่าง สุดท้ายก็เลยต้องไปรับโทษไปรับใช้ราชาผู้อ่อนแอยาวนานกว่า 12 ปี และในระยะเวลา 12 ปีนี้เฮอร์คิวลิสก็ต้องทำภารกิจ 12 อย่างให้สำเร็จ จึงจะถือว่าเฮอร์คิวลิสพ้นโทษอย่างสมบูรณ์ โดยที่ภารกิจของเทพหนุ่มคนนี้ ส่วนมากก็จะเป็นการกำจัดสัตว์อสูรหรือการกำราบสัตว์เทพตัวอื่นๆ ซึ่งในส่วนของ Cerberus ก็เป็นหนึ่งในภารกิจของเทพหนุ่มเช่นกัน ตัวราชาผู้อ่อนแอได้ออกคำสั่งให้เฮอร์คิวลิสไปจับ Cerberus กลับมาให้เขาแบบเป็นๆ โดยที่ทางด้านกษัตริย์ก็คิดไว้อยู่แล้วว่าเฮอร์คิวลิสคงทำไม่สำเร็จหรอก เพราะว่าฮาเดสคงไม่ยินยอมให้เทพหนุ่มนำสัตว์เลี้ยงของตนกลับมายังบนโลกมนุษย์ได้ เฮอร์คิวลิสที่ได้รับคำสั่งเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธคำสั่งนี้ เทพหนุ่มเลยจำเป็นต้องเดินทางไปสู่ยมโลก เพื่อที่จะพูดคุยกับฮาเดสผู้เป็นราชาของนรกแห่งนี้เฮอร์คิวลิสได้ขอร้องต่อฮาเดสในเรื่องที่จะขอนำ Cerberus กลับขึ้นไปบนโลก โดยปกติแล้วฮาเดสเป็นเทพที่โหดร้ายและเคร่งครัดมากๆ แต่ทว่าในครั้งนี้เทพฮาเดสนั้นเปลี่ยนไป ฮาเดสได้ยื่นข้อเสนอให้กับเทพหนุ่ม โดยที่ถ้าเกิดเฮอร์คิวลิสสามารถเอาชนะ Cerberus ได้ด้วยมือเปล่า เขาก็จะอนุญาตให้นำ Cerberus กลับขึ้นไปบนโลกได้ แต่ถ้าหากเทพหนุ่มทำไม่สำเร็จเขาก็จะตกเป็นอาหารของเจ้าอสูรกายตนนี้นั่นเอง ทางด้านเฮอร์คิวลิสเขาก็ไม่มีทางเลือกเลยจำเป็นต้องเข้าไปต่อสู้กับ Cerberus ด้วยมือเปล่า แต่แล้วด้วยพลังอำนาจของเทพหนุ่มรวมกับความสามารถของเขา ในที่สุดเฮอร์คิวลิสก็สามารถสยบเจ้าสัตว์ร้ายตนนี้ลงได้ ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วราชานรกก็เลยได้ทำสิ่งที่ตัวเองได้กล่าวไว้ นั่นก็คือการอนุญาตให้เฮอร์คิวลิสนำ Cerberus กลับขึ้นไป ก็เลยเป็นผลพวงทำให้เทพหนุ่มทำภารกิจครั้งนี้ได้สำเร็จ แถมตัวของ Cerberus ก็ยังได้กลับมารับใช้ฮาเดสเหมือนเดิม ซึ่งนี่ก็ได้ทำให้อสุรกายตนนี้ไม่ได้จบชีวิตลงเหมือนกับพี่น้องตนอื่นๆนั่นเอง ทว่าถึงแม้ว่าเรื่องราวของ Cerberus จะกล่าวถึงสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและโหดเหี้ยมมากๆ แต่จริงๆแล้วเจ้าอสูรกายตนนี้ก็ยังเคยถูกหลอก จนได้ทำให้มีดวงวิญญาณบางดวงสามารถกลับคืนสู่โลกมนุษย์ได้ โดยที่หนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของนักดนตรีที่มีนามว่าออร์เฟียส ออร์เฟียสได้ใช้เสียงดนตรีอันไพเราะของเขาหลอกล่อให้ Cerberus หลับใหล หลังจากนั้นก็ได้ลอบเข้าไปในยมโลก เพื่อช่วยเหลือดวงวิญญาณของคนรักกลับออกมา ทว่าในท้ายที่สุดออร์เฟียสก็ต้องผิดหวัง เนื่องจากตัวเขาเองไม่ได้ทำตามสิ่งที่ฮาเดสกำชับไว้ โดยที่สิ่งนั้นก็คือในระหว่างที่กำลังเดินทางกลับโลกมนุษย์ ออร์เฟียสห้ามหันหลังกลับมามองคนรักที่อยู่ด้านหลัง แต่แล้วด้วยความดีใจออร์เฟียสก็ได้ทำพลาด สุดท้ายดวงวิญญาณของคนรักของเขาก็ได้กลับคืนสู่ยมโลก ส่วนออร์เฟียสก็ต้องจมอยู่กับความผิดหวังที่เขาได้ทำในครั้งนี้นั่นเอง ชาวกรีกมีความเชื่อที่เหนียวแน่นเกี่ยวกับเจ้าอสูรตนนี้ พวกเขาได้แสดงความเคารพต่อ Cerberus อย่างลึกซึ้ง ถึงขนาดที่เรื่องราวของ Cerberus ก็ได้ปรากฏอยู่ในตำนานกรีกต่างๆ มากมาย รวมถึงสื่อต่างๆ ในยุคปัจจุบันก็ยังนำ Cerberus มาตีความ และถ่ายทอดให้พวกเราได้เห็นกันมาอยู่เรื่อยๆ สุดท้ายนี้ไม่ว่าเจ้า Cerberus จะเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหน แต่เมื่อได้กล่าวถึงชื่อของมัน ทุกคนก็คงนึกถึงเจ้าอสูรกายหมาสามหัวตัวนี้อย่างแน่นอนนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Cerberus หมาสามหัวตัวนี้ ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นและผิดพลาดไป ทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆ ที่แวะเข้ามารับชมเรื่องราวบันทึกของโลกเรื่องนี้ หวังว่าเรื่องราวของ Cerberus จะสร้างความบันเทิงให้กับทุกคน ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวบันทึกของโลกเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ